ก็วันนี้นะคะก็เป็นการนำผลิตภัณฑ์ผ้าทอชุมชนนะคะจากตัวแทนของวิสาหกิจชุมชนผ้าทอสี่ประเภทนะคะในจังหวัดกาญจนบุรีมาโชว์นะคะวันนี้ก็จะมีในเรื่องของแบรนด์ของทยานะคะผ้ามัดย้อมนะคะแล้วก็จะมีผ้าขาวม้านะคะของบ้านหนองขาวมีผ้าทอเลาขวัญนะคะที่อำเภอเลาขวัญแล้วก็ผ้าทอเบญจพิไลจากอำเภอห้วยกระเจ้าค่ะเป้าหมายของเรานะคะก็อยากให้ชุมชนได้ใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเป็นนะคะแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายสินค้าผ้าทอในปัจจุบันนะคะเราก็ไปส่งเสริมองค์ความรู้ในเรื่องของการอบรมออนไลน์การตลาดออนไลน์นะคะแล้วเราก็สร้างแบรนด์ทำแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าทอชุมชนนะคะแล้วเราก็ได้มีการทำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซขึ้นมานะคะเพื่อจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์ค่ะผลลัพธ์ก็ชุมชนก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็ทางเจ้าของกิจการนะคะก็รู้สึกชื่นชอบในการที่เราไปช่วยพัฒนาตรงนี้ค่ะแล้วก็ชุมชนก็ได้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นในเรื่องของการจัดจำหน่ายผ่านทางดิจิทัลแพลตฟอร์มค่ะยินดีแล้วก็เป็นเกียรตินะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะที่สร้างนักวิจัยให้ร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการต่อยอดต่อไปสำหรับผ้าทอชุมชนของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ